Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับที่เป็นภาคต่อจาก Spider-Man Into the Spider-Verse นะครับเมื่อปี 2018 ซึ่งไอการ์ตูนเวอร์ชันนั้นเนี่ยก็ เป็นการ์ตูนที่โคตรจะฮิตมากนะครับที่ทำให้แบบเรื่องเนี้ยสามารถคว้ารางวัลออสการ์ได้คือถือว่าเจ๋งเนาะเจ๋งมาก ทำให้ Sony ก็ประกาศสร้างภาคต่อมานะครับก็คือ Across the Spider-Verse ซึ่งทั้งสองภาคเนี่ยก็ได้ ดัดแปลงเนาะจากเหตุการณ์ใน comic นะครับชื่อว่า Spider-Verse ซึ่งบอกเลยว่าสนุกมากนะครับ โดยในภาคแรกอาจจะมาแค่แบบน้ำจิ้มนิดนึงนะครับแต่ว่าหนังมันก็เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพเนาะการเก็บบทตัวละครแล้วก็งานภาพแสงสีเสียงเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วก็เป็นสิ่งแปลกใหม่ด้วยนะครับมันเหมือนแบบเป็นเรื่องแรกด้วยซ้ำมั้งที่มันทำแนวแบบว่ากึ่ง comic นะครับแล้วก็มาแนวแบบว่าไม่ใช่ Animation จ๋าอารมณ์เหมือนแบบ 2D ผสม 3D จนการมาของภาคที่2เนี่ยภาค2ก็คือเหมือนแบบจะเล่นเกี่ยวกับ Multiverse มากขึ้นเกี่ยวกับ Spider-Man แม่งเยอะมากขึ้นนะครับรวมไปถึงความสัมพันธ์ของ Miles Morales นะครับแล้วก็ Gwen Stacy รวมไปถึงตัวละครใหม่ๆอย่างเช่น Miguel O'Hara หรือ Spider-Man 2099 เนี่ย ซึ่งในภาคนี้ก็จะเจาะลึกเกี่ยวกับตัวละครของ Gwen Stacy ให้รู้จักมากขึ้นนะครับรวมไปถึงเหมือนเป็นการเล่าเรื่องของ Miles Morales ต่อจากภาคแรกว่าหลังจากได้รับพลังแมงมุมมาเขามีความรับผิดชอบยังไงรวมถึงมีปัญหาอะไรนู่นนี่นั่นไหม มันทำให้แบบว่าหนังก็พยายามเล่าจุดนี้ซึ่งมันจะเป็นช่วงแรกของหนังเนาะ โดยในช่วงแรกอาจจะแบบบางคนน่ะถ้าเข้าเรื่อง Multiverse เลยอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่า มันค่อนข้างใช้เวลานานนะสำหรับกับแบบเราจุดๆเนี้ยเราที่มาที่ไปรวมไปถึงแบบชีวิตความเป็นมาของตัว Miles Morales เนาะว่า แกต้องผ่านอะไรบ้างกว่าจะกลายเป็น Spider-Man ต่อจากภาคแรกนี่แหละแต่พอหลังจากเข้ามาสู่ช่วง เนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับ Multiverse ที่เกี่ยวกับ Spider-Verse มากขึ้นอ่ะเครื่องมันเริ่มติดแล้วอ่ะ พอเครื่องมันเริ่มติดปุ๊บเชื่อมันน่าสนใจทุกอย่างเนี่ยมันจะมีความแบบ fan service มาก มีความ Easter egg แบบเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ผมแบบโคตรประทับใจมาก แล้วบวกกับแบบโอ้โหทีมงานแม่งโคตรขยันอะ คือเหมือนเป็นการใส่ตัวละคร Spider-Verse แบบ มันมากมากเกินอะแบบมากจนแบบเราแบบตามไม่ทันอะว่าไม่มีตัวไหนเป็นตัวไหนเนาะมันมี Easter egg เกี่ยวกับ Spider-Man แบบทุกๆตัวทุกๆจักรวาลมารวมตัวกันเนี่ย คือทางทีมงานเขาบอกว่ามีประมาณ200กว่าตัวเนาะแต่ทำไมกูดูไปดูมาปุ๊บโอ้โหไม่เป็นล้านเลยอะ นั่นดิเป็นล้านเลยอ่ะ คือเราดูปุ๊บอ่ะ นั่นอย่างที่บอกเนี่ยคือแบบโอ้โหไอ้เหี้ยชิบหายละตู กูมองใครไม่ทันเลยอ่ะ คือในตัวอย่างเนี่ยมันยังสามารถ stop แล้วก็สามารถดูได้ว่าไอ้สไปเดอร์แมนแต่ละคนแม่งเป็นใครมาจากไหนใช่ไหม แต่พอมาดูในหนังจริงๆอ่ะเชี่ยแม่งมีเยอะจนแบบเดี๋ยวขอหยุดภาพขอดูก่อนแม่งไปนู่นไปนี่แล้วอ่ะไม่ทันอ่ะ มันเยอะเกินอ่ะแต่มันก็ยังมีแบบบางตัวที่เราแบบเคยคุ้นเคยกับใน comic แล้วก็ ในการ์ตูนเมื่อยุค 60 70 นู่นนี่นั่นอ่ะมันก็ยังโผล่มาให้เห็นเนาะเราก็แบบรู้สึกใจชื้นเหมือนกันเนาะ รวมไปถึงอ่ะเขาก็ยังได้กล่าวถึงนะ ตัวละครจากในหนังบ้างนะครับผมซึ่ง กูเชื่อแล้วว่า อะไรอะไรก็เป็นไปได้ใน Multiverse จริงๆนะ <laughs> นั่นแหละ จุดนี้มันเป็นจุด Easter egg ที่แบบรู้สึกแบบมัน fan service ยิ่งกว่า No Way Home ซะอีกอะนะ แล้วทีเนี้ยพอมันถึงจุดไคลแม็กซ์จุดที่แบบว่าจุด peak ของเรื่องเนี่ยเชื่อคือแบบ เราได้เสพงานภาพด้วยเสพกับแบบในฉากที่กำลังตามไล่ล่าอะไรเงี้ยอ่ะเฮ้ยเชื่อทุกอย่างคือแบบโอ้โห ภาพมันไวอ่ะภาพมันไวมากเว้ย แต่งานภาพนี่คือแบบละเอียดกริบเลยอ่ะ เพราะว่ามันเป็น งาน 2D ผสม 3D อ่ะที่ แบบว่าแนว cyberpunk ที่โอ้โห แสงสีเสียงคือจัดเต็มอ่ะจัดเต็มแบบกูกราบอ่ะกับ Sony Animation เลยอ่ะ คือ Sony Animation นี่คือเป็นทางของเขาจริงๆนะที่ว่ามันทำออกมาได้แบบมึง peak เกินอ่ะ peak เกินไปแล้วอ่ะใช่ไหม แล้วมาสู่ช่วงท้ายเนี่ยคือบอกเลยว่าเชี่ย peak ยิ่งกว่าเพราะว่ามันเป็นแบบมันหักมุมอ่ะที่เราทุกคนก็น่าจะแบบ ผมก็คิดไว้ว่ามันน่าจะมาเวนี้แน่ แต่มันเป็นการเล่นประเด็นที่ทำให้เราแบบว่าอึ้งเหมือนกันนะ พอทิ้งปมที่เป็นจุดหักมุมแล้วอ่ะ เอ้าแป๊บแป๊บเอาจบแล้วเหรอเอ้าจบค้างมาก ผมก็ลืมไปว่าอ๋อมันมีภาคต่อนี่ว่ามันมีภาคต่อ Beyond the Spider-Verse นี่ว่าที่อาจจะฉายปีหน้ามั้ง โอ้โหคือจบแบบ มันจบค้างอีกแล้วอ่ะ อารมณ์เหมือนแบบดูอยู่เสร็จปุ๊บเอ้าแม่ไล่ให้ไปปิดแล้วก็ไปนอนเหรอวะประมาณเนี้ย <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมปีนี้มาถึงอยากทำหนังที่มันออกแนวแบบจบค้างคากูก็ คือมันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นเทรนใหม่ เนาะอาจจะเป็นเทรนใหม่สำหรับปีนี้ก็ได้ที่ อยากจะทำให้ภาคต่อไปอ่ะเรียกคนดูมากขึ้นก็ได้ แต่มึงจบค้างแบบนี้โอ้โห เอาซะแบบผมอยากจะใช้Time Machine อ่ะกูจะข้ามเวลาไปปีหน้า ปีที่แม่งฉาย Beyond the Spider-Verse ก็ดูแม่งให้จบไปเลยนะฮะ มึงค้างมากตั้งแต่ ดูภาคแรก หรือแม้กระทั่ง Fast ภาค 10อ่ะ มันก็ทำแบบนี้ แต่มันอ่ะคนละอารมณ์ไง เพราะว่าไอ้ Fast 10อ่ะเวลาจบค้างอ่ะกูรู้สึกเฉยๆว่าแบบ ดอมมึงต้องรอดแน่ แต่ Spider-Man Across the Spider-Verse อ่ะไอตอนจบของมันอ่ะ มันทิ้งปมแบบโอ้โห อยากจะตามต่อมากอะมึง มันเป็นปมที่มึงเพิ่งแบบหักมุมมาเข้าใจป่ะ นั่นแหละผมถึงแบบ ถ้า Beyond the Spider-Verse อ่ะกูจะรอดูวันแรก เรื่องงานภาพแสงสีเสียง เรื่องตัวละครใหม่ๆเข้ามามากมาย รวมไปถึงมิเกลโอฮาร่าเนี่ย คือจากภายนอกอะบางทีแกก็จะดูแบบเป็นคนจริงจังมากใช่ไหม แต่แบบโอ้โห บางทีเวลาเล่นมุกอะมันอาจจะเป็นเล่นมุกแบบ กวนตีนหน้าตายอะประมาณเนี้ย มาทำให้เราแบบรู้สึกขำอะ แล้วยิ่งสไปเดอร์แมนอะเกือบทุกเวอร์ชันอะมันจะเป็นเวอร์ชันที่แม่งแบบ มันตลกกวนตีนหน้าตายอยู่แล้วอะใช่ไหม มันก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้มีความเป็นสีสันมาก แล้วมีความเป็น entertain มากนะครับ ไม่แพ้ตัวร้ายอย่าง สปอต ตัวสปอตนี่ถือแบบถ้าใน comic อ่ะคือมันเป็นตัวละครที่มันไม่ได้เด่นอะไรอ่ะแบบโหมันน้อยมาก แต่พอ Spider-Verse เนี่ย เอามาตีความใหม่เชี่ยโคตรโกง โกงเหี้ยๆเลย โคตรโกงมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า The Spot อ่ะมันมีพลังที่สามารถแบบ ข้ามทะลุมิติได้อ่ะอารมณ์เหมือนแบบเราเวลาเราต่อยแบบที่นึงใช่ป่ะแล้วก็เปิดประตูมิติฟึบ มือที่เราต่อยไปอ่ะมันจะไปโผล่อีกจุดหนึ่งตรงนู้น คือมันโกงมาก โกงไม่ว่ามึงสามารถข้ามมิติไปยังมิติอื่นได้เว้ย มันมีอยู่ฉากหนึ่งเว้ยที่เขาอ่ะข้ามมิติไปยังจักรวาลของเวนอมนั่นเองนะฮะ ที่เราดูแล้วแบบรู้สึกว่าเฮีย โคตรพีคคือถึงแม้ว่าตัวเวนอมไม่มา แต่เราได้เห็นตัวละครหนึ่งจากจักรวาลเวนอม มันทำให้เราแบบได้ตระหนักอะว่า Multiverse อะเป็นอะไรก็ได้อะไม่มีที่สิ้นสุดอะจะมาในรูปแบบของตัวเราปกติ มาในรูปแบบ Animation มาในรูปแบบไหนอะแม่งแบบ มันเป็นไปได้หมดเลยอะคือเราดูแล้วรู้สึกแบบว่า ในอนาคตอะหนัง Multiverse ของ Marvel อะ แม่งจะยิ่งใหญ่แน่ และจะพีคกว่าแน่ๆนะครับ แล้วก็จุดเด่นของตัวร้ายตัวนี้ก็คือ อารมณ์ขันของตัวละคร แม่งมายียนกวนบาทา แต่มันเป็นการแบบ entertain ที่ทำให้หนังแบบรู้สึกแบบมันมีชีวิตชีวามากกว่าเดิม คือถ้าให้เปรียบนะ The Spot เนี่ย มันก็จะอารมณ์คล้ายๆ Deadpool นี่แหละ เวลาพูดจาอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหแม่งโคตรวัยรุ่นจ๋าเลยอะ มันดูแบบสร้างสีสันอะแล้วมันก็แบบเรียก entertain ให้กับคนดูที่ทำให้แบบเรารู้สึกว่า เอ้ยตัวนี้แม่งเราชอบว่ะเนาะ ก็สรุปเลยแล้วกัน Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับ ถือว่าเป็น Animation ของปีนี้ที่โคตรจะพีคมากที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้ พีคแบบ พีคที่สุดของเดือนนี้เลยเดือนพฤษภานี้เลยนะ อ่ะ คือถ้าใครที่ประทับใจ Spider-Man Into the Spider-Verse แล้ว บอกเลยว่า Across the Spider-Verse มันจะเพิ่มความประทับใจให้คุณมากขึ้นเป็นล้านเท่าตัวเลยนะครับผม แล้วก็มีความเป็น fan service ที่ ถ้าใครที่เป็นแฟนในตาย Spider-Man ทั้งใน comic และในหนังบอกเลยว่าฟินอกแตกตายแน่นอนยิ่งกว่า No Way Home ด้วยซ้ำนะครับผม ส่วนงานภาพที่adapt มาจาก ทำเป็นแนว comic ผสมผสานระหว่าง 2D กับ 3D เป็นในตัวเนี่ย ถ้าดูแค่ในระบบแบบของผมมาดูแค่ระบบเลเซอร์เนาะ แค่เลเซอร์แม่งภาพก็สวยแล้ว ถ้าบางคนดูใน IMAX มึงแม่งโอ้โหโคตรฟินอะฟินแบบ คือผมอยากให้ไปดูในระบบเลเซอร์ แล้วก็ระบบ IMAX อ่ะเออยิ่ง IMAX 3D ยิ่งดีเลยนะฮะ แต่ระวังนะ ถ้าบางคนอ่อนไหวเรื่องแสงสีเสียงอาจจะตาบอดได้นะครับผม จริงๆอ่ะอยากจะให้แม่งเต็ม เต็มร้อยนะ แต่เอาแค่แบบ10เต็ม10แล้วกัน มันสุดได้แค่ประมาณนี้อ่ะ ก็จบไปกันนะครับสำหรับคลิปความรู้สึกหลังดูเรื่อง Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับ ก็ถ้าใครชอบใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ และถ้าใครที่ มีข้อมูลเกี่ยวกับ Spider-Man ทุกๆจักรวาลเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็รอติดตามชมนะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ผมแบบวุ่นสุดๆเนาะ บางทีก็ป่วยบ้างอะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อาจจะมีงานเข้ามาแทรกเยอะแยะมากมายอ่ะ คือผมก็ทำคลิปไม่ทันเนาะ ก็คือทำเท่าที่ทำไหวนะครับผม ก็ จบคลิปแค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย